สวัสดีครับแบงค์ Honda นะครับ วันนี้แบงค์ก็พาลูกค้ามาดูรถอีกแล้วครับ คันนี้เป็นรถที่แบงค์กำลังจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับให้กับลูกค้า คันที่ลูกค้าเห็นอยู่ตรงหน้านะครับ จะเป็น Honda รุ่น Civic นะครับ ตัว e:Hev RS หรือว่าตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับ คันนี้เดี๋ยวแบงค์จะพามาดูว่าออปชันที่มาจากโรงงานที่ลูกค้าได้เนี่ยมีอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ของแบงค์เนี่ยติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ มาเริ่มกันจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวไฟหน้าทั้งหมดจะเป็นแบบ Full LED Full LED ที่นี้ก็คือว่าจะเป็นหลอด LED ทั้งหมดนะครับ เริ่มต้นกันตั้งแต่ตัวไฟส่องสว่าง ไฟส่องสว่างจะมี 2 ช่องนะครับ ด้านในสุดกับด้านนอกนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นไฟสูง ไฟ Daylight ก็เป็นไฟ LED นะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ LED รวมถึงตัวไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างก็จะเป็น LED นะครับ คันนี้นะคะถ้าเป็น Honda Civic นะครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเหมือนกันกับทุกๆรุ่นเลยนะครับ ยกเว้นตัวโลโก้ ที่สังเกตง่ายๆคือตัวโลโก้ตรงนี้ถ้าเป็นรุ่น e:Hev นะครับ ตรงกรอบเนี่ยจะเป็นสีฟ้า แล้วก็ถ้ารุ่น RS ก็จะเพิ่มตัวอักษร RS เป็นที่กระจังหน้าตรงนี้นะครับ ตัวชุดกันชนด้านล่างนะครับ ขอบทั้งหมดตรงนี้รวมถึงบล็อกไฟตัดหมอกจะเป็นสีดำด้านนะครับ เพื่อให้รับกับตัวชุดแต่งที่ กระจกมองข้างเสาอากาศครีบฉลาม แล้วก็ตัวสปอยเลอร์หลังก็จะเป็นสีดำเงานะครับ เริ่มตรงนี้ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยถ้าลูกค้าเห็นมันจะมีชิ้นงานที่ เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นสเกิร์ต Modulo นะครับ ทั้งรอบคันเลยแบงค์ติดตั้งให้ลูกค้าเป็นของแท้จาก Honda นะครับ สเกิร์ต Modulo เนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ชิ้น ซ้ายขวาอย่างละชิ้นนะครับ ด้านข้าง 2 ฝั่ง แล้วก็ด้านหลังอีก 2 ชิ้นนะครับ ชิ้นงานจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ รุ่น RS นะครับ จะมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ขอบ 18 นิ้วจะเป็นลายแบบนี้เลย มันจะดูให้รถดูมีมิติแล้วก็ดูเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ สเกิร์ตด้านข้างนะครับ สังเกตง่ายๆจะมีคำว่า Modulo ที่เป็นของแท้ให้จาก Honda นะครับ สเกิร์ตด้านข้างทั้งชิ้นเลย จะเป็นสีดำเงานะครับ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำเงานะครับ มาพร้อมกับตัว Honda Lane Watch อันนี้จะเป็นคิ้วซุ้มล้อนะครับ เป็นโครเมียมตรงรุ่นนะครับ Civic แล้วก็จะเป็นของแท้เหมือนกัน คิ้วกันสาดแบงค์ติดตั้งเป็นแบบขอบโครเมียมให้กับลูกค้านะครับ เพราะว่าเดิมๆของรถนะครับ มันจะเป็นโครเมียมตรงเส้นตรงนี้อยู่แล้ว ถ้าเกิดติดคิ้วกันสาดที่เป็นสีดำทั้งชิ้นเนี่ย มันจะทำให้ตรงเนี้ย แหว่งไปนะครับ แบงค์เลยเลือกติดเป็นแบบโครเมียมให้กับลูกค้านะครับ เป็นของแท้จาก Honda เหมือนกัน มือจับของรุ่น RS นะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นโครเมียม ส่วนด้านหน้าจะเป็นสีดำนะครับ แบงค์ติดตั้งเพิ่มเป็นตัว กันรอยมือจับนะครับ เป็นมูเก้นนะครับ นี่จะเป็นของเทียบเคียงนะครับที่แบงค์ติดให้คือตรงนี้มันจะดีตรงที่ว่าเวลาลูกค้าถ้าเกิดผู้หญิงเล็บยาวหรือผู้ชายก็เหมือนกันครับ เวลาจับประตูเนี่ยมันจะป้องกันรอยตรงนี้ ทำให้รถไม่เป็นรอยนะครับ ตรงนี้ ด้านหลังนะครับ มาที่ด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นสเกิร์ต2ชิ้นนะครับ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาอย่างละ1ชิ้น จะเป็นสีดำเงา ไฟท้ายนะครับ ไฟเบรกจะเป็นไฟหลีดไฟเบรกครับ เป็น LED แต่ไฟถอยหลังกับไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดธรรมดาอยู่นะครับ สปอยเลอร์หลังอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่มากับรถแล้วนะครับ เป็นตัวแบบแนบหรือ ducktail นะครับ เป็นสีดำเงา โลโก้สัญลักษณ์ RS นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า eHEV อยู่ตรงนี้ ให้รู้ว่าคันนี้เป็นไฮบริดนะ เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะครับ พร้อมกับทำสีเดียวกับตัวรถเรียบร้อย ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ กระโปรงหลังฝาท้ายนะครับ เวลาลูกค้าเปิดเขาจะเป็นโช้ค เปิดให้อัตโนมัติเป็นโช้คเหมือนโช้คที่เด้งขึ้นลูกค้าไม่ต้องออกแรงนะครับ ก็คือกด 1 ครั้ง เขาจะเปิดให้แบบนี้เลย แต่เวลาลูกค้าปิดลูกค้าก็ต้องใช้แรงปิดลงมาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นร่มนะครับซองกุญแจ เป็นพวงกุญแจ 2 ชิ้น ม่านบังแดด นมหุ้มเบลต์ หมอนรองคอ แล้วก็ตัวถาดท้ายนะครับ ตรงรุ่นแล้วก็เป็นของแท้เหมือนกันนะครับสำหรับรถของ Honda ที่เป็น eHEV ทุกรุ่นจะไม่มียางอะไหล่นะครับ แต่ว่าจะมีชุดซ่อมยางมาให้ บล็อกตรงนี้ถ้าเกิดลูกค้าเห็นว่ามันว่างลูกค้าสามารถเก็บของได้นะครับ สามารถใส่ของได้จะเป็นรองเท้าเป็นของจุกจิกอะไรก็ได้ หรือเป็นชุดเครื่องมืออะไรก็ได้นะครับ ติดตั้งไว้ เบาะหลังสามารถพับได้นะครับ โดยดึงสลักจากตรงนี้มีเหมือนกันทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับด้านข้างนะครับ โดยรวม มันจะรับกันพอดีนะครับ ระหว่างสเกิร์ตด้านล่าง สปอยเลอร์หลัง แล้วก็เสาอากาศขี้ฉลาม ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ เดี๋ยวแบงค์พามาดูข้างใน ข้างในนะครับ จะเป็นสีโทนดำตัดด้วยด้ายสีแดง เบาะหนังจะเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับ แล้วก็ตรงที่รองเนี่ยจะเป็นหนังเป็นเหมือน Alcantara นะครับ เป็นกำมะหยี่ คิ้วบันไดเป็นคิ้วบันไดสแตนเลสนะครับ แต่ว่าเป็นของแท้นะครับ ลูกค้า พนักเท้าแขนตรงนี้จะเป็นแบบ soft touch นะครับ ก็คือจะเป็นหนังแบบนุ่ม ส่วนตัวควบคุมด้านข้างจะเป็นลายแบบนี้ มองเผินๆอาจจะเหมือน Kevlar นะครับ แล้วก็จะเป็นออโต้คู่หน้านะครับ เป็นกระจกออโต้คู่หน้า แล้วก็ควบคุมไฟฟ้าปกติ 2 ช่องทางนะครับ ล็อกกระจก ล็อกรถ แล้วก็ปลดล็อกรถ อันนี้จะเป็นตัวพับกระจกนะครับ เวลาไปจอดข้างทาง แต่ว่ารถตัวนี้แบงค์ตั้งค่าให้แล้ว เวลาล็อกรถปุ๊บกระจกเขาจะพับเข้ามาเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนจอยสติ๊กนะครับ เวลาปรับขึ้นลงซ้ายขวา ปรับด้านซ้าย ปรับด้านขวา อันนี้จะเป็นตัว ด้วยเป็นรถไฮบริดนะครับ มันจะมีด้วยความเงียบเวลาที่เขาอยู่ในโหมดของ EV เนี่ย มันจะเงียบมากๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมีเสียงเบาๆครับ ที่เมื่อไหร่ที่เวลารถขับไปใน ที่มีคนเยอะๆ หรือคนต้องข้ามถนนแบบนี้ครับ มันจะมีเสียงเบาๆให้คนเดินถนนรู้ว่าโอเคมีรถมานะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเงียบมาก มันจะเกิดอันตรายได้ แต่ถ้าเกิดลูกค้าปิดตรงนี้ครับ ก็สามารถปิดได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นตัวควบคุมการทรงตัวของรถนะครับ เขาจะทำงานโดยอัตโนมัติ แต่เมื่อไหร่ที่ลูกค้าอาจจะเผลอไปโดน หรือเวลาไปล้างรถ น้องๆที่คาแกะอาจจะไปเช็ด แล้วอาจจะไปโดน ปุ่มนี้ถ้ากดค้างไว้ประมาณ 3 วินาที มันจะปิดระบบ แล้วก็จะขึ้นคำว่า off ข้างหน้า แบบนี้นะครับ มันจะขึ้นโชว์ตรงนี้เลย เดี๋ยวแบงค์ทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดค้างอีกทีหนึ่ง อันนี้คือทำงานละปกติ อันนี้จะเป็นปุ่มลับไปในตัวของตัว Safety Support นะครับ ก็คือ Safety Support ก็คือระบบเกี่ยวกับตัว Honda Sensing จะสามารถปิดระบบได้อยู่ 2 ระบบนะครับ ก็คือเตือนการชนด้านหน้า แล้วก็เตือนออกนอกเลนนะครับ ลูกค้าสามารถตั้งค่าไปปิดได้ ตรงนี้จะเป็นตัว Honda Lane Watch นะครับ เวลาลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้าย จะมีภาพโชว์ที่จอกลางตรงนี้นะครับ ว่าด้านซ้ายมุมอับเนี่ยมีรถหรือมีสิ่งอะไรกีดขวางหรือเปล่า หรือถ้าเกิดลูกค้าไม่เปิดไฟเลี้ยวสามารถกดปุ่มจากตรงนี้ได้เลยครับ ภาพก็จะโชว์เห็นไหมครับ ภาพจะโชว์แล้ว กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือกลับมาเป็นหน้าจอปกติเหมือนเดิมนะครับ ภายในของ Honda Civic นะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะหุ้มหนังเดินด้วยสีแดงแบบนี้นะครับ ฝั่งด้านขวาจะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับตัวระบบความปลอดภัย แล้วก็หน้าจอตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ด้านซ้ายจะควบคุมเกี่ยวกับตัวฝั่ง Entertainment ฝั่งนี้ก็คือวิทยุ เปลี่ยนคลื่น เพิ่มเสียงลดเสียงจากฝั่งซ้ายได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำเงาหรือว่า Piano Black นะครับตรงนี้ ติดตั้งให้ลูกค้ามันจะมาพร้อมกับรถเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นในเรื่องของระบบ Cruise Control แบบ Adaptive Cruise Control นะครับ เว้นระยะจากห่างจากคันหน้าได้กี่ระดับ พวงมาลัยเตือนออกนอกเลนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการกดเข้าไปในเมนูต่างๆ เลือกได้เลยนะครับ ว่าลูกค้าอยากให้ตรงช่องตรงนี้แสดงผลเกี่ยวกับอะไร เลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นในเรื่องของตัววิทยุ เพิ่มเสียง แบบนี้นะครับ เลื่อนลงแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็หน้าจอตรงนี้มันจะสามารถแสดงในเรื่องของตัวการขับขี่ได้นะครับ ก็คือในเรื่องของโหมดว่าตอนนี้แบตเตอรี่เหลือกี่ขีดนะครับ แล้วก็ระยะการวิ่งเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ลูกค้าสามารถตั้งค่าได้หลากหลาย เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนมี GPS นะครับ ต่อบลูทูธคำนวณระยะทางว่านะตอนนี้น้ำมันในถังจะวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ Trip A Trip B ตั้งค่าทั่วไปเวลานาฬิกาแล้วก็คู่มือเนี่ยตัว RS นะครับ จะมีคู่มือในนี้ลูกค้าสามารถเปิดดูได้เลยนะครับ นอกจากเป็นเล่มแล้วก็จะมีแบบนี้นะครับ เปิดดูได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็แสดงว่าณตอนนี้ครับเราอยู่ในโหมดของตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็คือโหมด EV นะครับ อันนี้แสดงในเรื่องของตัว ถ้ามีคนนั่งที่เบาะนะครับ ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยแสดงว่าเตือนให้คาดเข็มขัดนิรภัยในกรณีที่รถยังไม่ได้ออกตัวนะครับ ไมล์ตรงนี้จะแสดงผลหมดเลย ตรงนี้จะเป็นแสดงในเรื่องของความเร็วนะครับ หน้าจอลูกค้าเปิดวิทยุต่อบลูทูธเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องชาร์จไร้สายเป็น Wireless Charger นะครับ มี 2 ช่องให้วางแก้ว เกียร์อัตโนมัตินะครับ แล้วก็เป็น eCVT ตรงนี้จะหุ้มหนังแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดง โหมดการขับขี่ลูกค้าสามารถปรับได้นะครับ มันจะมีนี่ เดี๋ยวแบงค์เลื่อนนะครับ เลื่อนตรงนี้ เลื่อนลงมา เลื่อนขึ้น เลื่อนลงนะครับ มันจะแสดง Econ Normal เดี๋ยวแบงค์ซูมให้ดู Econ Normal Sport 3 โหมดนะครับ แล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับ ที่พักแขนตรงนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch เหมือนกัน เดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ เพิ่มความสวยแล้วก็เท่ มีช่องเก็บของด้านใน แต่เก็บของได้ไม่เยอะนะครับ เป็นช่องเล็กๆ มีช่องเสียบ USB 2 ช่อง แล้วก็สำหรับไฟ 12 โวลต์นะครับ คันนี้แบงค์ติดตั้งเป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับ เป็นของ Modulo แท้ ตรงนี้เลยช่างเดินสายให้เรียบร้อยแล้ว โดยที่ไม่ได้มาเชื่อมกับตรงนี้ ไม่ต้องมีสายให้เกะกะสายตานะครับ กระจกจะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ไฟในเก๋งหรือไฟอ่านแผนที่เนี่ยจะเป็นไฟแบบ LED ทั้งคันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นที่ใส่แว่น ส่วนม่านตัวที่บังแดดก็จะมีกระจกให้ด้านในนะครับ แต่ว่ายังไม่มีไฟนะครับ มีกระจกให้2ฝั่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำเงาแบบ Piano Black นะครับ ลากยาวไปเลย ช่องแอร์จะมี 1 2 3 ตรงเนี้ยจะเป็นดีไซน์เฉยๆนะครับ จะไม่มีลมแอร์ออก แล้วก็ถ้ากลางคืนลูกค้าสังเกตจะชัดมากขึ้นคือตรงเนี้ยจะขึ้นเป็นไฟ Ambient Light สีแดงนะครับ มีให้ ด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี อันนี้ก็คือขึ้นสีแดงแล้ว แต่ถ้ากลางคืนมันจะเห็นชัดมากกว่านี้นะครับ เบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คนขับนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยจะเป็นปรับมือแบบปกติเลยนะคะ เดี๋ยวแบงค์พามาดูด้านหลัง ด้านหลังติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกออโต้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ มีลายเป็นแบบ soft touch เก็บ ขวดน้ำได้ขวดเล็กๆนะครับ เบาะหนังดำด้ายแดงตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนหนัง Alcantara เหมือนกัน มีช่องวางแก้ว 2 ช่อง มีที่เสียบ USB แล้วก็มาพร้อมกับแอร์ตอนหลังนะครับ ข้างหลังกว้างขวางแล้วก็นั่งสบายนะครับทำให้คนข้างหลังเนี่ยไม่อึดอัดไม่เมื่อยด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของตัวกล้องมุมกว้างด้านหน้านะครับ ที่จับเซ็นเซอร์ต่างๆของรถที่มาพร้อมกับตัวระบบ Honda Sensing นะครับ โดยรวมทั้งหมดนี้นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,259,000 บาทสำหรับรุ่น e:hev RS นะครับ ถ้าเป็นสีขาวแบบนี้เพิ่มอีก 10,000 สีดำเพิ่ม 6,000 นะครับ สีเทาสีบรอนซ์เงินไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับ Civic รุ่น RS รถมีมาน้อยลงนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ รุ่นนี้ตัวนี้โดยเฉพาะทักมาสอบถามโปรโมชั่นกันก่อนได้ แล้วก็สอบถามในเรื่องของคิวโควต้ารถกันก่อนได้นะครับ คันนี้เป็นคันสุดท้ายของโชว์รูมณตอนนี้นะครับ แต่ว่าก็มีรถทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากซื้อรถกับแบงค์นะครับ เดี๋ยวแบงค์จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนะครับ จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ลูกค้าที่เร่งด่วนโทรหาแบงค์ได้เลย แล้วเดี๋ยวแบงค์ทำใบเสนอเงื่อนไขให้สำหรับลูกค้าที่อยู่นอกพื้นที่ที่ไม่ใช่จังหวัดที่แบงค์อยู่ขายอยู่ตอนนี้นะครับ แบงค์มีบริการในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ในแต่ละพื้นที่ของลูกค้าที่ลูกค้าอยู่เลย มีไฟแนนซ์วิ่งไปหาเลยนะครับ ลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่าย แล้วก็ในเรื่องของบริการส่งรถ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่โคราช แบงค์มีบริการด้วยรถสไลด์ไปส่งให้ ลูกค้าสามารถดูจาก short วิดีโอด้านล่างได้เลยว่าเรามีการส่งรถสไลด์ไปให้ล่าสุดก็เพิ่งไปส่งที่กระบี่นะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ทักมาแบงค์ตอบเองหมดทุกคนนะครับ แล้วก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้แบงค์ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ